ครับนักกล้วยเชิญยิ้มนะครับ วันนี้มานั่งอยู่กับ มีรายได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เย้
นะครับอ่ะเชิญชวนมาเป็นสมาชิก หรือมาทำธุรกิจที่ศรีวิไลร่วมกันนะครับ รับรองว่าไม่เหมือนใครมีไม่มีใครเหมือนครับใช่ไหมคุณยาย
ครับอ่ะให้คุณยายอวยพรหน่อยครับ
อ่ะปีใหม่
ฮาเลลูยาวันนี้เป็นวันบริสุทธิ์ของพระองค์วันบริสุทธิ์ความลับดั้งเดิมของพระองค์ใส่ให้ศรีวิไลได้รับความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง
ศรีวิไล สาธุ
ขอบคุณพระองค์ที่ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง และมีชีวิตยืนยาว อยู่เพื่อพระเจ้าเท่านั้น
สา
อาเมน
สาธุ